สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะครับผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาครับผมทุกคนวันนี้มีบอส alert เข้ามานะผมและบอสตัวนี้จะมาเฉพาะช่วงฮอลโลวีนนะผมบอสที่มาในวันนี้นั่นก็คือเจ้า Boss Alpha 06 นั่นเองนะครับผมว้าวนี่เลยครับผม Alpha 06 นะฮะทุกคนว้าว โอ้โหเอาละครับผมเดี๋ยวนะพรุ่งนี้มันเป็น พรุ่งนี้มันแพ็คเงินเขียวนี่หว่าตัวตัว แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแพ็คเงินเขียวปล่อยมันไปไม่ต้องตีหรอก <laughs> เอาละครับผมทุกคน ปึ๊บ นั้นพี่จัดแบบนี้เลยแล้วกันเนาะ เอาแบบนี้เลยแล้วกันครับผมนี่เอาสามตัวตึงของบ้านเลยนะผมถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม ถล่มบอสนะจัดสามตัวถล่มบอสปกติพี่ตีบอสถึงแค่เลเวลสิบเท่านั้นครับผม คือตีเยอะมันก็เท่านั้นนะนะแต่อันนี้เราจะตีเก็บ เก็บ ดี เอ็น เอ นะผมถ้าตีเก็บ ดี เอ็น เอ เราต้องตีให้ damage เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมทุกคนโอเค งั้นก็ ช่วงแรกๆเราต้องเลี้ยง damage ไว้ทุกคนช่วงแรกๆต้องเลี้ยง damage ก่อนถูกแล้ว โอ้โหมาถึงตีหนึ่ง คือถ้าเกิดว่าเดี๋ยวนะพี่คิดแป๊บหนึ่งถ้าเกิดว่าเราตบไปเลยปุ๊บยิ่งร่างมันแข็งแกร่งขึ้นนะผม อ่า damage ของบอสเนี่ยมันจะสูงขึ้นแล้วมันจะตีเราได้นะผมเพราะฉะนั้นพี่ว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่า เออเก็บไว้ก่อนดีกว่าครับผมแล้วเราแบบถล่มมันทีแบบแต้มแปดไปเลยเอาให้แบบรู้ซึ้ง โอเคบอสไม่ตบครับผมมาดิ ห้าแต้มโอเคตบห้าไหม ตบห้าไหมบอส โอเคครับผมตบห้าโอ้โหอย่างแรง โอ้โหเอาละครับผมทุกคนลองใช้สูตรแบบนี้ดูนะครับผมพี่ว่ามันน่าจะเลี้ยง damage ได้เยอะดีนะทุกคนคิดไหมเพราะว่าถ้าเราตบแปดตบท่าไม่ตายนะผมมันจะคูณ damage ไปด้วยนะผมเออดีกว่าให้มันเปลี่ยนร่างไปเฉยๆใช่ไหมไป นอนมา ฟืบฟืบแค่นี้ก็วับปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยเห็นไหมแปดหมื่นเจ็ดครับผมทุกคน โอ้โห โอ้ยลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาแล้วลุกขึ้นมาว้า เลเวลสองมาแล้วครับผม บอลเลเวลสองเข้าแล้ว นี่ครับผมทุกคนตีมันเรื่อยๆครับผมตีมันเรื่อยๆเลี้ยง damage ไว้ พี่ว่านะมันน่าจะได้แบบ damage เยอะน่าจะได้ ดี เอ็น เอ เยอะครับผมลองดูเดี๋ยวพี่ลองทำให้ดูก่อนแล้วเนี่ย โอ้โหตบ คือถ้าเกิดว่าเราแบบ เอ อาร์ ตบมัน เอ อาร์ ตบมันให้มันเปลี่ยนร่างนะครับผมบอสมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆค่าพลังสูงขึ้นด้วยใช่ไหม เออนี่เราตบตอน damage เยอะๆแบบนี้ครับผม กันสาม หูบอสกันสามว่ะ ฟึบบับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยโดนไปสามหมื่นเก้าเห็นไหม damage มันต่างครับผมรอบแรกมันแปดหมื่นใช่ไหมอันนี้ได้สามหมื่นเก้าครับผม คือพี่ว่าเน้นเลี้ยง damage ดีกว่าฮะถ้าใครแบบอยากเก็บ ดี เอ็น เอ นะฮะผม เสียงตู้แห่หมดแล้วเนี่ย โอ้โหเจ็ดเลยเหรอวะ เจ็ดเลยเหรอบอส โอ้โหบอสไรท่าไม่ตายด้วย บอส ฟาดหางโอ้โหเรียบร้อย ชิปแล้วทุกคนโอ้โหหมาครับผมอินโดแรปเตอร์ gen สองมาแล้ว คือปกติอ่ะพี่จะเล่นให้มันแค่ไปถึงเลเวลสิบใช่ไหมแต่ตอนนี้ครับผมเราจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราเลี้ยง damage ได้เยอะเราจะได้ ดี เอ็น เอ จากการตบบอสเยอะครับผมพี่ก็เลยมาลองวิธีนี้ดูแต่โอ้โห ดูจะตบบอสถึงเลเวลสิบไหมเนี่ยแบบเนี้ยเอาไปก่อน เอา damage เน้นๆไปก่อนปึ๊บมาแล้วครับผมย่องเบาครับผม ปึ๊บกระโดดขย้ำบับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย เราเลี้ยง damage ตั้งแต่ตอนที่บอสยังเลเวลไม่เยอะพี่ว่าดีนะทุกคนว่าไหมเออมัน damage มันจะยังไม่เยอะไงมาแล้วครับผมบอสเลเวลสี่มาแล้ว พอถ้าเกิดบอสยิ่งเลเวลเยอะเลเวลเยอะไปเรื่อยๆนะครับผม เราจะโดนเก็บง่ายๆนะฮะสี่มา โอ้ยมีหกว่ะ เลเวลสี่มีหก damage ห้าร้อยห้าสิบสามแล้วไม่ตบ และไอ้บอสตัวนี้มันฉลาดด้วยดิประเด็น เรียบร้อย เรียบร้อยถ้าไม่ตายมาอีกโอ้โหเลยไอ้บอสตัวนี้มันฉลาดซะด้วยสิ โอ้โห เก็บสองเหรอ พี่ว่านะทุกคนตอนนี้เลี้ยง damage ไม่ได้แล้วครับผม เพราะว่าอืมถ้าพี่เลี้ยง damage ไปเรื่อยๆมันจะไม่ถึงล่างสิบด้วยนะเพราะว่าพี่อยากตบให้มันถึงเลเวลสิบด้วยครับผม เอาวะ มันอาจจะการสองใช่ไหมเอาเอาเน้นๆไปก่อนเน้นๆไปก่อนโอ้โหการสองอีกแล้ว เสียดาย damage ฟึบหมาครับผมย่องเบาแล้วก็กระโดดขย่ำปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดู damage ตอนท้ายครับผมว่าจะได้เท่าไหร่ฮะแล้วจะได้ ดี เอ็น เอ มาเท่าไหร่ ว้าเอาละครับผมบอสเข้าสู่เลเวลห้ามาแล้ว ถ้าบอสมีแปด ถ้าบอสมีแต่แปดนี่พี่อินโดแรปเตอร์ gen สองนี่ร่วงเลยนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวนะต้องเริ่มคำนวณแล้วไม่งั้นไม่ถึงเลเวลสิบแน่อีกอย่างหนึ่งนะผมทำไมพี่ถึงต้องตีไว้เลเวลสิบนะผมเราจะได้ เอส ดี เอ็น เอ จากการทำ quest ได้เยอะอยู่นะ ได้เยอะอยู่ด้วยครับผม ก็เลยต้องเลี้ยงเลเวลไว้โอ้โหแล้วมันแล้วบอสมันขยันเก็บโอ้โหมันขยันเก็บท่าไม่ตายนะบอสตัวเดียวแล้วมันโคตรฉลาดครับผมทุกคนพี่บอกเลยบอสอัลฟานี่โคตรฉลาดครับผม แล้วมันมาเฉพาะช่วงแบบฮาโลวีนแบบนี้ครับผม ซึ่งหน้าตามันก็เหมาะแก่ฮาโลวีนจริงๆครับผมมันเหมาะจริงๆไอ้บอสตัวเนี้ยแปดมา โอ้โหตบแปดจริงๆด้วยเดี๋ยวไม่ตุยใช่ไหมไม่ตุยใช่ไหมโอ้โห เน้นเน้น เอาละครับผมทุกคนพี่จะไม่เล่นแบบ อืมไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ ถ้าเกิดว่าพี่แบบจะเล่นเก็บ ปึ๊บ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 พี่ว่าพี่ตบแปดดีกว่าว่ะ บอสมันไม่มีแต้มครับผมตอนนี้ต้องเน้นๆตอนนี้ต้องเน้นๆดีกว่ามันเอามากันฮะปึ๊บบับปึ๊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 บเรียบร้อยแปดหมื่นเจ็ด อย่างน้อยตบทีแปด อืมแปดแต้มมันได้แปดหมื่นเจ็ดอ่ะ แต่มันจะไม่ถึงเลเวลสิบแต่ถึงว่ะพี่ว่าถึงว่ะตอนนี้เลเวลหกแล้วครับผมถ้าพี่เล่นเก็บดีๆพี่ว่าน่าจะถึง เอาละถ้าบอสมันไม่ตีถ้าไม่ตายหรือว่ามันไม่ตีหมดแต้มพี่ก็จะไม่ตบมันแปดแล้วนะฮะตอนนี้โอ้โห โอ้โห บอสมันฉลาดเกิน โอ้โหตบหก พี่อินโดแรปเตอร์ ถ้าพี่อินโดแรปเตอร์ตบแปดไปบอสมันต้องคำนวณ โอ้ไม่ได้แล้วว่าทุกคน boost damage ไม่ได้แล้วนะผม คงต้องให้ คงต้องเลี้ยงบอสให้ถึงเลเวลสิบก่อนค่อย boost damage อีกที บับเรียบร้อยครับผม ที่เล่นแบบว่า boost damage ด้วยนะผมให้ได้ ดี เอ็น เอ เยอะๆแล้วก็เลี้ยงบอสให้ไปเลเวลสิบครับผมเพื่อได้ เอส ดี เอส ดี เอ็น เอ นะฮะผมสี่มา เดี๋ยวทุกคนต้องไปดูผลลัพธ์ตอนท้ายครับผมว่าเวลาพี่ตีบอสเนี่ยได้ เอส ดี เอ็น เอ หรือว่า ดี เอ็น เอ เยอะหรือเปล่านะครับผมทุกคนก็ทำกันได้นะครับผมค่อยๆเลี้ยงไปแต่บอสตัวนี้ย้ำว่ามันฉลาดนะฮะผม มันจะเก็บท่าไม่ตายอย่างเดียวเลยอะ เพราะฉะนั้นระวังกันด้วยนะผมตอนนี้ เลเวลเจ็ดนะฮะผมเลือดอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบสอง ครับผม damage อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบห้า พี่กำลังจะเปลี่ยนมันไปเลเวลแปดแล้วครับผมไป นอนบักเรียบร้อยไปดิ โอ้โหตึงว่ะ บอสอัลฟาตัวนี้ตึงว่ะ คือทุกคนไอ้ที่พี่เอามาเนี่ยมันคือไดโนเสาร์ที่เก่งที่สุดในบ้านพี่นะผมสามอันดับแรกนะ โอ้โหยังตึงขนาดนี้โอ้โหเน้นๆอยากจะตบแปดเหลือเกิน อยากจะตบแปดเหลือเกินครับผมแต่เอาให้มันเปลี่ยนร่างไปก่อน เลเวลสิบไปก่อนฟืบ วันพันเรียบร้อยไปดี <laughs> ลุกขึ้นมาบอสลุกขึ้นมา ว้าเอาละครับผมบอสเข้าสู่เลเวลเก้าแล้วครับผม โคตรชอบสีมันโคตรสวยเลยเมื่อไหร่มันจะเอามาให้เลี้ยงก็ไม่รู้ สีมันสวยมากเดี๋ยวนะถ้าเกิดมันเก็บท่าไม่ตายแปดนี้พี่ตายเลยนะ โอ้โห โอเคตีหกครับผมทุกคน เรียบร้อย ที่ควรจะตบท่าไม่ตายเลยไหม ควรจะตบเลยปะ ยังไงมันก็ถึงเลเวลสิบอยู่แล้วอะ อ่ะเลี้ยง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 ไปก่อนอีกรอบหนึ่งเลี้ยงไปก่อน <laughs> ไปนอนบักเรียบร้อยครับผม คือที่พี่อยากตบเลยเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีแต้มถูกไหมถ้าเกิดว่ารอบหน้ามันมีแต้มแล้วมันเอาไปกัน damage เราจะไม่ถึงไง ขอบอสอย่าเก็บท่าไม่ตายเถอะขอร้อง ชาร์จสองกันสองไปนะบอสอย่าเก็บท่าไม่ตายนะตัวขอร้อง โอ้โห แล้วมันเก็บท่าไม่ตายมาอีกแยะ โอ้โหเรียบร้อยเลยปะเนี่ย ฟึบ โอ้ยตูไม่ได้ damage สุดท้ายเลยโอ้โหไอ้นี่ก็รู้เยอะ โอ้โหรู้เยอะเกิน หูถ้าพี่ได้ damage สุดท้ายนะจะอยู่ที่ประมาณสี่แสนครับผมเพราะว่าอินโดแรปเตอร์ gen หนึ่งอ่ะมันตบ ตบแปดเนี่ยคือมันจะได้ประมาณแสนนึงอ่ะเกือบเกือบแสนน่ะ โอ้โหเหลือแค่สามแสนเจ็ดเลยครับผมจากจริงๆมันต้องเป็นสี่แสนเจ็ดนะ โอ้โหตูได้แต่บทนี่ครับผมทุกคนเห็นไหมเราถ้าเกิดเราดวล damage ได้เยอะนะผมเราจะได้ ดี เอ็น เอ เยอะอย่างนี้ครับผม แล้วมันก็ไม่ยอมลดราคามาให้ตูซื้อสักทีอ่ะ โอ้โหถ้าเมื่อกี้พี่อินโดแรปเตอร์ตบนะเรียบร้อยครับผมทุกคน โอ้โหเสียดายว่ะบอสอันฟา ถ้าพี่ตีปุ๊บนะพี่จะไม่มีตัว ไปเล่นแพ็คเงินเขียวกับไอ้ เจ ดับเบิลยู เลยครับผมถึงไม่เล่นแพ็คเงินเขียว เจ ดับเบิลยู ตัวก็ต้องมีตัวไว้โอ้โห เสียดายเลยครับผมทุกคนก็วันนี้นะผมมันเริ่มให้ตีแล้วเนาะเจ้าบอสอันฟานะผมใครยังไม่ได้ตีรีบมาตีเลยนะผมมันมาแค่ช่วงเฉพาะฮอลโลวีนเท่านั้นครับผมแล้วเราจะได้นี่อนุสาวรีย์ Alpha 06 นะผมทุกคนว้าวยังไงก็อย่าลืมมาตีกันครับผมสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม เสียดายจะจัดครับผมรอบท้าย